สำหรับการที่เราจะส่งไฟล์ หรือว่าแชร์ไฟล์จาก Google Drive นะครับ อันดับแรกเราอาจจะต้องการที่จะ เปลี่ยนชื่อก่อนก็ได้นะครับ เราคลิกขวาแล้วก็เลือก rename อาจจะเป็นชื่อว่า แบบนี้ก็ได้นะครับ พอเราตั้งชื่อแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็กด ไปที่แชร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะแชร์ให้กับ คนที่มี Account ที่เป็น Google Drive เหมือนกับเรานะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ชื่อ ของคนที่เราต้องการพิมพ์อีเมลเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ invite เขาให้เข้ามา ใช้งานไฟล์ตัวนี้ หรือถ้าเราจะส่งไปให้อีกคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้อีเมลเขานะครับ ก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ get share link ได้นะครับ ทีนี้ตัวลิงก์ก็จะมีโหมดอยู่นะครับ ก็คือจะมี จำกัดคนนะครับ ว่าเราจะให้ใคร ที่เข้ามาอยู่ได้บ้าง เพราะคนคนนั้นก็จะต้องมี Account ของตัว Google Drive นะครับ หรือว่าให้กับใครก็ได้นะครับ ที่มีลิงก์ตัวนี้ แล้วก็สิทธิ์ของเขานะครับ คือคนที่เปิดไฟล์นี้ไม่จำเป็นต้องมี Account ของตัว Google Drive ก็ได้นะครับ สิทธิ์ของเขาก็จะมีตั้งแต่ดูได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้ก็คือเขียนข้อความ ส่งมาได้นะครับ แล้วก็ edit ก็คือแก้ไขไฟล์นี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีโหมด โดยทั่วไปก็ถ้าเป็นการแชร์สำหรับ คนจำนวนมากๆเนี่ยก็จะเป็น view แต่ถ้าเป็นทีมที่อยู่ในทีมของเราแล้วเราต้องการที่จะทำการแก้ไขด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น edit mode ตัวนี้นะครับ ก็ได้ จากนั้นเราก็ทำการ copy link ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ผ่าน ไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราส่งลิงก์ไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้สิทธิ์เพิ่มเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องส่งลิงก์ใหม่ๆ ลิงก์ตัวนั้นก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องไปได้เลยครับ ครับนี่ก็จะเป็นการในส่วนของตัว แชร์ลิงก์นะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะตั้งค่าอื่นๆได้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกลับมาได้ก็คือว่าอยู่ในในโหมดนี้ครับ เฉพาะ คนที่เราจะอนุญาตเท่านั้นก็ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา โดยใช้ตัวลิงก์เดิมนะครับ จริงๆมันจะมีตัวที่ยกเลิกด้วยนะครับ ยกเลิกตัวลิงก์ อันนี้ก็จะเป็นกำหนดสิทธิ์ของคนที่เราอนุญาตนะครับ ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง สามารถที่จะเปลี่ยน permission ได้ด้วยไหมนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปกดดูตัว disable นะครับ ก็จะเป็นตัว share link ตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากทุกคนนะครับ เป็นตัว realistic ตัวนี้ก็คือจะเป็นการ disable นะครับ ไม่ให้ลิงก์ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ จะเป็นเฉพาะคนที่เราอนุญาตให้เข้าถึงทางด้านบนเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นการเข้าถึง ก็เป็นการยกเลิกการแชร์ครับในกรณีที่เราต้องการที่จะปิดไม่ให้ไฟล์นี้เข้าถึงได้จากคนภายนอกแล้วนะครับ